Chefrin นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เมนูแซ่บๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนไม่ได้ทำยากมากมายอะไรนะครับ เราจะทำจุ่มแซบหมู จุ่มแซบเนื้อมาดูกันครับ เครื่องต้มนะครับก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ใบเตยรากผักชีนะฮะ เราจะนำไปต้มกับนี่ฮะก็คือเอ็นแก้วเนื้อ นะครับใครชอบเนื้อก็ใช้เอ็นแก้วเนื้อ ใครชอบหมูก็ใช้เอ็นแก้วหมูนะครับ อันนี้ ซื้อมาจากตลาดต้มน้ำให้เดือด นะครับ เราก็จะต้มแยกหม้อกันนะฮะหม้อ เนื้อหม้อหมูเนาะใส่เครื่องทั้งหมดนี้ลงไปนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเอ็นแก้วลงไปตุ๋น นะครับ ก็ตุ๋นปล่อยให้น้ำเดือดอีกรอบนึง นะครับ พอใส่ไปแล้วให้น้ำเดือดแล้วก็หรี่ไฟให้เขาเดือดเบาๆนะฮะ เอ็นเนื้อก็เหมือนกันนะครับ นี่อีกหม้อหนึ่งก็จะเป็นเอ็นเนื้อ นะครับ ใส่เกลือแกงนะครับ1ช้อนโต๊ะลงไป1ทัพพีนะครับ1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ตุ๋นเคี่ยวไฟอ่อนยังไม่ต้องปรุงรสใดๆนะฮะนี้เลย นี่นะครับ อยากให้เปื่อยเร็วนะครับ เราก็จะใส่ อันนี้เลยครับสับปะรดนี่ ใส่หม้อละ ครึ่งลูกไปเลย แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ นะครับ อย่างน้อย 4-5 ชั่วโมง เอ็นเนื้อนี่ก็จะนานหน่อยนะครับ พอตุ๋นเสร็จขึ้นมาได้แล้วเห็นไหมฮะครบ4ชั่วโมงก็เอาขึ้นมาหั่น มาทำน้ำจิ้มแจ่วครับพริกป่น1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะครับ1ช้อนชา น้ำปลาอย่างดีนะครับ2ช้อนโต๊ะ อันนี้ใช้ทิพรสนะครับ ใครชอบน้ำปลายี่ห้อไหนก็ตามชอบนะฮะ น้ำมะขามเปียกครับคั้นไว้แล้ว1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวนะครับใช้1ช้อนชา ถ้าใครอยาก ความหอมนะครับก็ใช้น้ำตาลอ้อยนะครับ จะอร่อยหอม น้ำมะนาวครับคั้นสด1ช้อนครึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตักขึ้นมา ใส่ชามแบบนี้นะครับ พร้อมกับน้ำซุปปรุงรสเรียบร้อย แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับ เด็ดๆโดนๆแบบนี้ เมนูนี้ง่ายมากนะฮะ แค่ต้มจนเปื่อยแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้ จะจุ่มแห้งหรือจะทานกับน้ำซุปก็อร่อยไม่แพ้กันครับ สวัสดีครับ